สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ EP ถัดไปเลยต่อจาก Castle Life เลยเราก็จะ เล่นต่อเลยนะครับทุกคน ก็คือเราไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรอะเราแบบ ไม่เข้าใจว่ะ ตอนแรกเรา ได้เมล็ดพันธุ์ มา จากตรงนี้ Winter บอกให้กลับมาที่ Winter แล้วไปนอน เดี๋ยวเอานี่ให้มันวะ เฮ้ย ฉันคิดว่ามีสะพานมันกำลังเชื่อมต่อนะจริงเปล่าจริงเปล่าก่อนกู save ก่อนเราก็ไม่รู้ละ เออวะเชื่อมต่อเข้าทางอื่นได้ไหมวะเราเข้าทางอื่นได้ไหม ความสงสัยเดี๋ยวความสงสัยกูจะเข้าทางอื่น จะไปเข้าทางอื่น บรรยากาศอย่างนี้ของเขาก็ไม่มีผีนะเฮ้ยไม่เหมือนกันว่ะเฮ้ยทุกคนเอามาหัศจรรย์มาก อ๋อนี่ไง มันเชื่อมกันสี่มุมเลย ว้าว ให้เป็นหนึ่งนะห้องลับเหรอเมื่อกี้ นี่เก็บได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ นี่มีอะไรไหมไม่มีกู save ได้ไหมได้ไป save เฮ้ยนี่ห้องลับเหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ้าวเวรกรรมแล้วกู เอามันตกน้ำไปเหรอ เออมันตกน้ำไปเลยไป อุ้ยตกน้ำจริงเหรอ กูขอโทษเอากูลื่น เอากูลื่นกูสเก็ตน้ำแข็งแล้วเนี่ย ลิงแหวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียนี่มาไงเนี่ย ผีกูหลอกกูอีกแล้วไอ้ผีเฮียนี่ เออ เออเออเอออะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธัง โอ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยแล้วกูจะไปแอบไหนได้มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงสารเลวมากกูไม่กลับไปแล้วกูอยู่ที่นี่แหละ <laughs> กูได้แหวนมาแล้วแหวนทำอะไรอ่ะโหขนลุกเลยอ่ะ โอ้ขนลุก ถ้าไปเราจะเจอมันปะวะเดี๋ยวเราจะกลับไปเราเป็นคนพวกท้าทายอำนาจมืด โอเคกูไปแล้ว <laughs> ให้แหวนทำอะไรให้แหวนทำอะไร โอ้ยคนน่ากลัวคน โอ้โหเสียงแม่งโคตรน่ากลัวกว่าเดิมอีก กูร้องไห้แป๊บ กูอยากกลับไปที่นั่นละกูขอ save ที่นี่แล้วกันถ้าเกิดตายที่นี่ น่ากลัวเกินอะทุกคน ทำอะไรเนี่ย หรือว่าต้องเอาแหวนไปทำอย่างอื่นวะวันหนึ่งนะห้องอื่นมันมีแหวนด้วยนะ สักครู่นะคิดก่อน ทุกคนคือเราไม่ ได้ไปฝั่งอื่นเลยอะคือเอาไงดีวะคือแบบกูต้องไปตายที่บนนั้นเหรอ เราจะทำการเลี้ยวสักทางอะไม่รู้อะ แม่ขอจับ ผีอลังกังเกประตูมาเซงมาเดงกระดงกระเดงมึงเร็วเดินเร็วชิบหายเลยอีห่านี่มึงเดินเร็วกว่าผีมึงเดินเร็วไปเลยคนลุกคนพอง เอาเดินสิเดินไอสัตว์กูไม่อยู่กับมึงหรอกไปไหนก็ไปเอาเดินบังคับไม่ได้อันนี้บังคับไม่ได้ทำอันนี้มันบังคับเอง How long will you follow me? Will you follow me? มึงจะตามกูถึงไหนได้ไอสันทโล โหหน้าตามึงไม่น่าโอ้โห อุ้ย หาพ่อเตะหน้าหลุดเลย <laughs> กุหลาบมีสวยจังเลยนะขอบคุณ มันเป็นอะไรวะเนี่ยอยู่อะไรวะแป๊บนึงนะขอโทษแป๊บนึงขอสักครู่ขอเวลา โอเคเรากลับมาแล้วคนเราไปแปลคำว่า relief มาเพราะเราเห็นมันบ่อยแล้วมันบอกว่าแปลแบบมันแบบว่ามันรู้สึกแบบว่ามันโล่งใจที่ คุณชอบมันนะ ไอ้ relief เนี่ยแปลว่าแบบบรรเทาคำนามแปลว่าบรรเทา บรรเทา ใช่ใจเหมือนกันถ้าแบบแปลยาวแปลว่าโล่งใจมันมีความกริยาที่แปลว่าโล่งใจป่ะประมาณนั้นป่ะ มีบางมีอะไรอะไรมีสักสิ่งไหมที่คุณต้องการมีอะไรที่คุณต้องการไหมมี อันนี้จริงอะไรมีสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ตอนนี้ มันพอแล้วเหรอมีมันพอ <laughs> is what มันคืออะไรวะมันจะฆ่ากูเหรอ แครงฉันได้ยินเสียงอะไรเปิดประตูอีกแล้วกูกล้าออกไปจากที่โอ้โหดูสีเด็กเหี้ยเลย ไม่อยากออกไปที่นี่แล้วล่ะกู save เลยแล้วไหมล่ะ save แล้วก็จบคลิปนี้อีกรอบนึง ถ้าเราเดินไปมุม ดูสีดิ ไม่น่าไปไหนได้นะ โอ้โหสีนี้สวยจังอะ ให้ทุกคนเห็นอะไรช่องเล็กๆนั่นปะ นี่คือช่องอะไรอะ อ้าวล็อกไอ้เกวนกรรม เนี่ย โอเคล็อกหมดมีอันนั้นไม่ล็อกอยู่วันเดียวกวนส้นตีนกูจริงๆเนี่ย เข้าไปอีกสักรอบนึงไหมล่ะให้ตายเล่น กูกลับดีกว่า save หน่อยละกัน ตื่นเต้นอะไงดูวะ อะไรอะดูต้นไม้หน่อยแล้วกัน โตยังมึงอะโอ้โหมึงก็โตช้ามากเลย โตสักทีไอ้เซนตาโล ผมมันจะเป็นแบบตัวใหม่เลยอะทุกคน เขาทำอะไรอะครับ มีอะไรนี่ไหมจ๊ะไม่มีนะจ๊ะ กลับไปได้ไหมจ๊ะกลับไปไหนอะ มีอะไรที่กูไม่ทำอีกห้องนึงเปิดได้ยังวะ น่าเปิดหมดแล้วนะหรือเปล่าไปดูกัน ห้องนี้มันเสียงโคตรหลอนนะ เฮ้ยนี่คือ มันเดิมดีกว่าก็เรื่องคุณนะ ห้องนี้ก็มาแล้วนี่ไง อันไหนที่มันไม่มาอีกอ่ะ ทองคำหนัก1 สลึง คือทุกคนมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะจริงๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อน ว่าให้กูทำอะไรวะเนี่ย ฉันจะรู้ไหมครับขออยู่ในห้องแป๊บนึงนะจ๊ะ ฉันไม่รู้ทำอะไรอะนะ <laughs> กูขำวะ ทุกคนคือเราลืมปะมันบอกว่ามันมีประตูอะไรเปิดเว้ย มันได้แบบมีอะไรเปิดใช่ไหมมีอะไรเปิดอะ มีห้องไหนที่เรามันปิดประตูไว้วะจำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย มีไหมห้องเนี้ยไม่ได้ใช่อะ อะไรห้องอะไรเปิดวะ ห้องนี้ไม่ใช่หรอก มีห้องอะไรเปิดห้องอะไรเปิด สัตว์โล ทุกคน เรา ก็มีห้องอะไรเปิดก็ไม่รู้อะมันจะไปกลับมาชั้นนี้เหรอวะ ห้องอะไรเปิด ห้องเองอะ ห้อง จะมีห้องอะไรเปิดมีกุญแจไหมเอาก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่ห้องพวกนี้มันก็เข้าไม่ได้นะ เอาก่อนนะเรียกลงข้างล่างเหรอ เพราะอันนั้นเป็นอันนั้นไง มันเข้าไม่ได้นะอันนี้เข้าไม่ได้นะ น่ากลัวเกินอันนี้น่ากลัวเกิน ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย คือแบบรอให้มันจบนะเมื่อไหร่จบสักทีอะ สยองเกินอะพี่ดอก <laughs> เกมเป็นเกมกูไม่อยากเล่นเกมแบบนี้เลยน่ากลัวเกิน ไอ้ห่า ฮะ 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 save ได้ไหมเนี่ย save ได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ต้อง save ดอกเรา save ไปแล้วหรอวะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวกันกูตายแน่ๆเลยกูว่าไม่ได้ทำงานด้วย กุญแจแตกให้มีอันนึงที่มันปิดไว้อยู่อะอย่าไปไหนกูโอ้โห มีมีดมาหนึ่งอันพร้อมที่จะฆ่ากูแล้วใช่ไหม ฮะ หาบางสิ่งมาตัด และปิดโดและกระตุยมา อุ้ยเฮีย สารเลวมากมึงชั่วเลวมากแล้วให้กูไปไหนแล้วกูแบบ บอกไปตรงไหนวะ ไม่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่อย่างนี้เลยเหรอวะ พวกไม่อย่างนี้เลยเหรอ หูจะเต้นตุบๆอะตุบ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  แต่เต้นแรงมากครับน้อง คือกูต้องหนีใช่ไหมสรุป แล้วมีมาแล้วกูต้องหนี เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยอะขนลุกอะตอนเนี้ย กูแบบว่าไป save ก่อนได้ไหมอะกันกูตาย <laughs> เหี้ยก็ตกใจเมื่อกี้โคตรตกใจอะ คือคนเล่นแม่งตกใจจริงนะเว้ยคือแบบขนลุกอะเนี่ยตอนนี้ขนลุกคือคนเล่นแม่งตกใจคนดูอาจจะไม่ตกใจหรอกแต่คนเล่นนี่สิหัวใจวายตาย เราจะ save นี้แล้วเราวิ่งเลยนะก่อนที่ขอจะเล่นขอสำรวจแป๊บนึง ถ้ากูหลบไปไหนวะถามจริงไม่น่าหลบตายละมึง เราเอามีดมาใช้ตรงนี้ได้ไหม เออก็ไม่ใช้นี่ไง โอเคไม่ได้ กูเตรียมตัวหนีแล้ว ไอ้เหี้ยดังอยู่ด้วยอ่ะโอ้โหดูมันวิ่งเลยโคตรเร็ว ไอ้กูวิ่งไปไหนอีก ไม่หายด้วยเสียง เฮ้ยหรือว่ามันต้องวิ่งไป คือต้องหนีทุกอันอะแล้วก็วิ่งไปที่ ห้องสักห้องหนึ่งข้างๆจะมีห้องไหนปลอดภัย ซึ่งกูไม่รู้ฤดูไหนสักฤดูกระต่ายมันชอบฤดูอะไรวะฤดูเขียวเหรอ แล้วมึงวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้กระต่ายนรก โอ้โหวิ่งเร็วเกิน โอเคได้แล้ว อันนี้มันทำเองว่ะ อย่าบอกนะกูต้องเจอทุกอันแล้ววิ่งหนีอย่างนี้ทุกอันน่ะกูถามจริงนะมึงให้กูตายเถอะ อ้าวมันคือตัวนี้นี่หว่ามันมาซ่อนมันคือผีไอ้คือไอ้ที่นี่เหรอคือทุกที่ที่เราเจอมันคือมันซ่อนตรงนี้ที่เดียวกับกระต่ายคุณซ่อนที่นี่เธอซ่อนที่นี่เหรอ หล่อนซ่อนที่นี่เหรอ มึงตาบอดเหรอเมื่อกี้เห็นเต็มหน้าฉันเจอคุณแล้ว กูจับเฮ้เฮ้โอเคฉันจะให้ Rabbit Door เป็นแบบคำสัญญาเหรอ ที่อะไรเนี่ย แคร็กได้ยินเสียง open เปิดประตูอีกแล้ว อะไร ประตูอะไรกู save ก่อน ไม่ เป็นอันนี้อ่ะ เอ้าทางเดินมันไม่มีแล้วเอาไม่ใช่ดีกว่าในทางเดินอันนี้ ต้องมีประตูไหนเปิดอะในหนึ่งในนั้นอะ โหมันจะวิ่งหนีทุกอันเลยอะตอนแรกมันจะวิ่งหนีอันนี้ก่อนแรกเจอผู้หญิงก็วิ่งหนีใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย เจอหานี่วิ่งหนีไปฤดูใบไม้ผลิ เจอกระต่ายวิ่งหนีไปฤดูเขียวอะฤดูที่อะไรวะเขียวอะฤดูร้อนใช่ไหม แล้วก็ต่อไปกูต้องเจอวิ่งหนีฤดูไหนวะเนี่ยฤดูหนาวกับฤดู เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ นี่อันนี้ผมวิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ยคือมันตอนนี้มันเหลือแค่หนาวกับเราไม่รู้ไอ้ที่เหลือเนี่ยจะวิ่งไปหนาวหรือวิ่งไปฤดูใบไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย is lock อ่ะอีกอันหนึ่งกัน กูต้องตายอีกรอบนึงอ่ะกูต้องวิ่งหนีทุกอันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยกูท้อว่ะกูขนลุกหมดแล้วเนี่ยโอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะจะจบเกมที่หัว <laughs> เฮ้ย อุ้ยที่อะไรเฮ้ยอะไรอะไร มึงหยุดโผล่ตรงนั้นเลยเหรอแล้วกูจะไปทางไหนได้ล่ะมึงหลบโผล่มางั้นอ่ะ มึงเร็วมากนะเร็วชั่วด้วย เร็วชาติด้วยไอ้เร็วจริงเร็วจังอ่ะ แป๊บนึงขอผม สำรวจก่อนเฮ้ คืออะไรวะ ไม่ไก่ให้กูเก็บอะไรเลยหรือไง โอ้โหแล้วนี่ต้องวนเหรอต้องเล่นเดินวนเหรอ เฮล เฮลบูบอย คนช่วยอะไรเนี่ย โอ้โหกูไม่อยากจะไปจินตนาการเลยกูต้องเล่นวนอะต้องเดินวนกับมันอะ โอ้โหจะเล่นเต้นตุบๆอะ โอ้เดินไม่ได้ติดที่อะไรวะ โหเล่นยากมากเลยทุกคนกูจะบ้าตายแล้วนะ กูไม่เล่นแล้ววันนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> กูไม่เล่น กูไม่เล่นเลยไหมไอ้ห่ามันเดินแบบมันติดอะมันมองไม่เห็นอะแล้วแบบโหนี่น่ากลัวมาแล้วอันสุดท้ายกูไม่ช็อกตายเลยวะเนี่ยอันนี้มองไม่เห็นนะว่ามาทางไหนอะมันเดินเร็วกว่ากูอีก คิดว่าถ้าวนวนน่าจะดีกว่าป่ะ อ่ะ เฮ้ยยังไง มึงก็เดินเร็วเกิน ไอ้เหี้ยกูน่ากลัวโมตัสสะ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 ภะคะวะโตอะระหะโตกูจะเป็นบ้า มึงตามกูมาทำไมเนี่ยไอ้ผีส้นตีน มีใครมาตามฆ่ากูอีกไหมเนี่ย กูตายก่อน ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผีปุ่งเหรอ อ้าวจบแค่นี้แค่นี้คำเดียว โอ้ประตูเปิดอีกแล้วกูต้องได้เวลาหนีอีกแล้วเหรอสินะ กูขอไปเซฟก่อนแล้วกันนะทุกคน อ๋อมันกลายเป็นสีมืดเว้ยถ้าเกิดมันแบบว่า ถ้ามันครบทุกอันแล้วมันกลายเป็นสีมืดไอ้ถ้าหมดเราเจอผีครบทุกอันเราไปฤดูหนาวเนี่ย โอเคเจอตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้เสร็จแล้วทรมานหมดแล้ว แต่จะเป็นบ้าตาย เจอผีอะไรอีกอะอย่าบอกนะไอ้ผีนั่นน่ะมันผีเหรอวะที่ตอนแรกเราเจอผีต้นไม้เหรอผีต้นไม้อะ กูอันนี้แหละ กูไปแล้ว <laughs> ไม่ไปเหรอ <laughs> ให้ไปไหนเนี่ย มองไม่เห็นอะ อะไรวะ อะไร ให้มาทำอย่างนี้ ไม่มีอะไรมาเหรอได้ไงบิ๊กโอเค ต้องหนีอีกไหมกูต้องหนีใช่ไหม ต้องหนีกูต้องหนีกูต้องมีชีวิตรอดไปแล้ว อะไร แปลว่าละอองดอกไม้ทุกคนแล้วทำไงต่อแค่นี้ไม่มีอะไรไล่กูแล้วเหรอ กูให้กูหลอนเองนี่นะ ฉันยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณที่มีจุดตอนนี้เริ่มจากการที่จะแบบว่า upper อะไรเนี่ย comeback ข้างขวา upper โอเคเราไปแปลมันมามันแปลว่า ขอบคุณที่มาช่วยอยู่แล้วก็โอเคเริ่มจากหมุนตามเข็มนาฬิกา เข็มตามเข็มนาฬิกากลับมาอะไรมันวะ ทำอะไรอ่ะ เออรู้แล้วว่าเข็มนาฬิกากลับมา เหนื่อยซะเหลือเกินนะเนี่ยฉันจะเป็นบ้าตายแล้วนะทุกคนเข็มนาฬิกาอิหยังวะให้ฉันตายตรงนี้ได้ไหม แล้วก็ลองจบตอนนี้ก่อนแล้วค่อยมาต่อกันคราวหน้า ดีไหม หรืออย่างไร อันนี้ยังไม่เป็นสีเทาเลยเนี่ย ไม่ใช่ นาฬิกาเหรอเกี่ยวอะไรกับนาฬิกาวะ เฮ้ย โอเคทุกคนแป๊บนึงนะไอตัวที่เราเก็บมาเมื่อกี้มันเป็น ตามเข็มนาฬิกา โอ้เดินติดอะไรเนี่ยโอ้ถือว่ากูตายก็ไม่แปลกใจหรอกมึงเดินติดขนาดเนี้ยสักครู่นะน้องเข็มนาฬิกาก็อีเจนี่หรือเปล่าเนี่ย แล้วก่อนนะต้นไม้ทำอะไรได้ follow dancing เต้น ไม่ใช่หรอ dancing เต้น เอ๊ะตามทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา นี่ก่อนต้องไหม ไม่ใช่ เริ่มจากตรงไหนก่อนละเจ๊อันนี้เหรอ ไม่ใช่ มันบอกว่าเมื่อคุณได้ยิน Spring come around เริ่มจากตรงนี้ ให้เราช่วยอะไรขอบคุณสำหรับสนับสนุนนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะ เพื่ออะไรครับจริงทำให้มันวุ่นวายทำไมเนี่ย กูไม่อ่านอะไรทั้งนั้นแหละกูขี้เกียจ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เอาแค่นี้เหรอ คุณควรที่จะคิดเกี่ยวกับ receive from แต่ได้รับจากฉันเหรอ อะไร อุ้ยเฮียอะไรนี่เอาอีกแล้ว กูอยากจะร้องไห้ อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ มึงแพ้ฤดูหนาวใช่ไหมล่ะ แพ้น้ำแข็งถูกต้องไหม โอเค แพ้ฤดูหนาว โอเค แพ้ฤดูหนาว ไอ้สันตาโลนี่ เอามันแดกกูแล้วมั้งน่ะ เออ ตายซะมึง เออ จบติดแล้วละชีวิตกูละ dorothy คุณอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ คุณอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อยู่ที่นี่ อยู่ที่ไหน ฉันกลัวจังเลย no more no more อะไรวะ no more อุ้ย ตกใจ ไอ้เหี้ยผีลูกตามาอีกแล้วเหรอ แม่คะ พ่อคะทุกคน ฉันขอโทษอ่ะ ฉันมันผิดอะไรพลาดเหรอ fault เหรอ ฉันมัน ผิดไปแล้วอะไร อะไร อะไร ฉันได้ยินเสียงบางอย่างเปิดแล้ว Fountain เหรอ บอกได้ยินเสียงบางอย่างจาก Fountain อ่านถูกป่าวว่า Fountain น้ำพุน้ำตกน้ำหา ว่าอย่างนะ น้ำตกเหรอ น้ำพุ ตกไปตรงนั้นนี่ไง อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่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 โอ้ติดหาอะไรเนี่ยโอ้โหเดินลำบากเกินโอเคทุกคนตาเราคลิปหน้าเรามาเล่นต่อกันนะครับตอนนี้เราก็จะ save ไปตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้แล้วเราก็จะมาเล่นต่อคราวหน้าเลยตรงนี้ที่ตรงนี้ที่เดิมโอเคไปแล้ว